วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อลูกชัก อันดับแรกเลยก็คือต้องจับนอนตะแคงในพื้นที่โล่ง และให้หัวเนี่ยขนานกับพื้น หากลูกชักจากไข้ ค่อยๆเช็ดตัวด้วยน้ำอุณหภูมิห้อง วิธีสังเกตว่าลูกชักหรือไม่ ตาเหลือก สองคือกล้ามเนื้อกระตุกเกร็ง อันนี้เป็นวิธีที่เห็นได้ชัด แต่มันจะมีชักอีกแบบหนึ่งที่มันจะไม่ได้มีอาการชัดเจน นั่นก็คือมีอาการเหม่อลอย ให้เรียกชื่อเสียงดังๆ หากลูกหันกลับมามอง แปลว่านั่นอาจจะไม่ใช่อาการชัก แต่ถ้าลูกไม่ตอบสนอง อันเนี้ยให้คุณแม่ลองสังเกตดีๆเลย จะเป็นอาการเริ่มต้นของอาการชักแบบไม่กระตุก โดยปกติแล้วอาการชักจะหายไปภายใน 5 นาทีหรือ 15 นาที ไม่ควรเกินนี้นะคะแม่ๆ แล้วอาจเกิดอาการชักซ้ำได้ใน 12-24 ชั่วโมง อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากก็คืออาจจะมีจังหวะที่หยุดหายใจได้ ให้ปฐมพยาบาลด้วยการจับน้องอ้าปากแล้วเป่าลมเข้าไปทุกๆ 2 วินาที สาเหตุการชักหลักๆเนี่ยได้บ่อยๆก็คือ 1 มีอาการชักจากไข้สูง และ 2 ที่พบได้ไม่บ่อยแต่ก็พบได้ เช่นน้องก้าว ก็คืออาการชักจากไวรัส ถ้าลูกชัก ตั้งสติ อย่าหาอะไรงัดปากเด็ดขาด เพราะว่าถ้าอุปกรณ์นั้นหักหรือฟันหัก มันจะทำให้อุดตันหลอดลม ตรงนี้อันตรายมากๆ